ก็
ก็ก็คุณสนธิก็พูดใช่ไหมคุณสนธิพุทธวานก็พูด
ครับ เออเขาพูดเขาพูดก็ผมว่าก็หมายความว่าผมก็จัดให้คุณคุณคุณนะ
คือก็จะคืนให้ผม
คุณได้งานไม่ได้งานเราต้องคืนก่อน
ใช่ฮะ
เราเราพูดตรงๆนะเพราะคุณทวงผมผมบอกคนที่แล้วว่าโอเคคุณจัดจัดงานทวงไปเลยจัดคืนไปแล้วกันโอ้ได้ผมจะหา แหล่งเงินไปคืนไปก่อนแล้วได้งานเดี๋ยวเอามา
ฮะ
ทั้งหมดนะดีกว่านะอันนี้เรารับปากไว้ คิดว่าไม่เกินสองวันนี้
ฮะ
จะได้เงินคืน นะหกล้านเจ็ดแสน ถูกต้องไหมครับโอเค
ใช่ถูกต้องถูกต้องครับ
นะนี่ก็จบแล้ว
แต่ว่าสำหรับคอมเบิร์ตเนี่ยนะฮะ
นะ
คือ มันทำแล้วมันเกิดความยุ่งยากกับผม นะฮะ
อันนี้ผมไม่รู้เทคนิคเราบอกคุณตรงๆผมไม่ผมไม่รู้เทคนิค
ใช่ฮะ ผมเพราะว่าแม้แต่ในวงการโทรศัพท์เองเนี่ย
เออ
เมื่อวานเขาโทรมาหาผมแล้ว
ก็คุยดิเขาบอกเขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เอางี้ดีกว่าเฮีย
อันนี้ผมไม่รู้
เดี๋ยวพ่อเอาเอกสารองค์การโทรศัพท์มาให้เขาทำรายงานถึงบอร์ดแล้วฮะว่าทำไม่ได้
อ้าวคุณแล้วคุณแล้วคุณให้เขาให้
ไม่ไม่ฮะเดี๋ยวผมวันนี้ก็ทำฮะ
เออ
ผมได้มาแล้วผมจะให้เฮียดู
เออเออเขาไม่คุยแล้วคุยไหนเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่สนใจ
นะนะนะไม่เป็นไรฮะ
เดี๋ยวมีคน
ไอไอคุยก็คุย นะฮะของจริงก็ของจริง เพราะผมไม่ชอบคนโกหก
ได้
นะฮะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยนะ ผมไม่อยากคุยจากปากผมให้คุณคุยให้เขาฟัง
ฮะ
จบ เอ้น่าจะมาเลย เดี๋ยวชอบมาสาย
เพราะว่าวันนั้นคุณเกษมก็เขาก็ยกให้ผมไปแล้วคุณเกษมวิศวะวิศวะเนี่ยฮะ
เขายกให้แล้วยกให้แล้วแต่หมายความว่า ไอ้ระวังเจ ระวังเจกับคอมเวิร์ตไปคุยกับ ไอ้โรดหรือไปไอ้คุยยังไงแล้วแต่เราไม่รู้เราบอกคุณตรงๆนะ สำหรับ เกษมจบแล้ว
ฮะคุณเกษมเนี่ยจบแล้ว
แต่ผมกับคุณจบแล้ว
เพราะตกลงกันหมดแล้วอ่า
เข้าใจไหม เออจบแล้วคือไม่ความว่าคุณไม่ต้องพูดเลย
ครับ
ผมจบแล้ว
อืม
ทีนี้ไอ้เจ้าของงานเนี่ยเราจะจบไหม
อืม
เข้าใจเราพูดไหม
อืม
คุณก็ต้องคุยกับเขา
ฮะ